สวัสดีเพื่อนชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับที่แล้วก็สู่อัปเดต patch ในสัปดาห์นะ ในวันนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่คลิปนี้ลงวันที่ ยี่สิบสอง นะ อย่างที่รู้กันว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์เนาะจนทำให้ผมทำคลิปไม่ทันจริงๆนะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไปเจอกันในไลฟ์มาแล้วอ่ะแต่ผมก็ขอทำคลิปอัปเดตย้อนหลังสักนิดนึงนะครับเผื่อใครไม่ใช่สายดูไลฟ์ก็มาดูคลิปอันนี้ได้ ก็เริ่มต้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่จะขอพูดถึงก็คงเป็นเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องคร่าวๆก็วาเนซ่ามิสอเวกก็เกี่ยวกับการปลดผนึกความทรงจำนะครับทำให้ความทรงจำของเธอนั้นที่เคยโดนผนึกไปในครั้งเก่าๆเนี่ยคลายออกเธอก็จะได้รับภาระหนักเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเธอก็ตัดสินใจจะทำอย่างนั้น เพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเสียสละก็คือเธอจะต้องเสียสละแซนดี้นั่นเองนะ ซึ่งเธอตัดสินใจว่ามีคู่หูเผชิญปัญหามากขึ้น เธอโอเคกับเรื่องนี้มากกว่า ส่วนเรื่องแรกที่จะขอพูดถึงก็คงไม่พ้นนะครับ ตัวละครที่มีประเด็นนะตอนนี้อย่างมากมายมหาศาลนะ นั่นก็คือวาเนซ่ามิสเวกนั่นเอง ส่วนที่เป็นประเด็นก็คือตัว Animation Skill ของเธอที่เรียกได้ว่า Copy Paste แล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยมีการเขาเรียกว่าไม่ค่อยสมประกอบนิดนึงนะครับ อย่างที่เห็นนะว่าแขนลีบหรืออะไรพวกนี้นะ เอาง่ายๆก็คืองานเผามากๆนั่นเองนะ อืมก็คงจะต้องบ่นนะเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเราควรจะเข้าใจเขาบ้างไหม อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับ เราจะมองว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยเขาตัดสินใจลด cost จนทำให้พนักงานบริษัทเนี่ยไม่สามารถทำตามโปรเจกต์ที่ต้องการได้แล้ว ก็ได้อยู่ แต่ว่าเราจะมองว่าเขายังปราณีเราโดยที่ไม่ได้ปิดเกมทิ้งออกไปเลย อย่างนี้ก็คงจะได้มั้ง แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเขาสามารถแก้ปัญหาอื่นๆ จนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย แล้วค่อยกลับมาแก้พวกโมเดลกับแอนิเมชันที่หลังเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นความสวยงาม มันไม่ใช่ระบบ มันพอจะแก้ได้ แต่แน่นอนถ้าเกิดใครเป็น main ตัวละครนี้หรือรักตัวละครนี้เนี่ย ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่ตัวละครคุณโดนเชือดเป็นตัวละครแรกเนาะต่อมาเรามาพูดถึงความสามารถของวาเนซ่ากันนะ ความสามารถของเธอก็คือเธอมี passive ทุกชีวิตของตนเองจะรับเกราะอมตะนานสอง turn แล้วก็เมื่อตายเนี่ยจะฟื้นคืนชีพด้วยพลังชีวิต ห้าสิบ และเมื่อมีตัวละครสายเวทในทีม สาม ตัวขึ้นไปจะลดพลังป้องกันศัตรูทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และมี buff เพิ่มอัตราการโจมตีแบบ เอส บี เอ ให้ทีม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัปเกรดตอนเลเวล ห้าสิบ นะครับ เธอจะเพิ่มอัตราการโจมตีแบบ เอส บี เอ ให้ทีมเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยกัน แล้วก็ เอส บี เอ ส่วนเติมของเธอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือโจมตีหนึ่งเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้ เอฟเฟกต์ที่สองก็คือทำ damage สามเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และลบ buff เป้าหมายทั้งหมดนั่นเองนะความสามารถนี้ก็เรียกได้ว่าเข้ากับ meta ดี ในปัจจุบันที่ซอมบี้เยอะอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตามปกติเราคงไม่ได้อยากเอาเธอมาเป็นตัวโต้หลักอะเนาะ เราคงหวังพึ่ง damage มากกว่า แต่ว่าความสามารถ เอส บี เอ อย่างนี้เนี่ยก็พอที่จะใส่เกราะโต้แล้วให้เธอโต้ที่หลังได้ ถ้าเกิดเธออยู่ได้นานพอนะ แล้วก็ไปเก็บตัวละครที่เป็นซอมบี้ที่หลังอะไรพวกนี้ มันก็พอที่จะจัดทีมแบบนั้นได้อยู่ ต้องลองเอาไปปรับปรับดูนะ แต่เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ย passive ก็ผ่านนะครับ แล้วก็การลดเกราะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับเฟย่าเนี่ยก็ทำให้ทีมเวทมีตัวลดเกราะที่ดีๆเสียทีนะ ต่อมา skill ที่หนึ่งหรือไอ skill พายุทรายสามแฉกอะนะ พูดแล้วก็เจ็บใจ skill ที่หนึ่งก่อนแปลงร่างเนี่ย cooldown ร้อยวินาที โจมตีสามเป้าหมายด้วยพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามครั้ง ลบ buff ผลึกชุบเป้าหมาย ก็คือในปัจจุบันเนี่ยทีมถึกเขามี buff ที่เป็น buff meta ของทีมเขาอยู่ก็คือ buff ผลึกชุบชีวิตนี่แหละ ก็คือที่จะทำให้ทีมถึกนั้นตายเกิดวนเวียนไม่รู้จบนั่นเองนะ ที่เกิดจากการ combo ของพระแม่โรซี่กับ skill มิดที่เป็นดอกบัวสีทองนะทำให้ไอ้ผลึกชุบชีวิตเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก ก็ทำให้วาเนซ่าถ้าเกิดออก skill นี้ขึ้นมาเนี่ยก็ส่งผลดีนะครับทำให้ทีมเวทสามารถต่อต้านทีมถึกได้ในระดับหนึ่ง ส่วน skill หนึ่งถ้าเกิดหลังจากแปลงร่างแล้วเนี่ย cooldown จะเหลือ เก้าสิบ วิ จะเปลี่ยนเป็นโจมตีสี่เป้าด้วยพลังโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามครั้ง ทะลุ buff แล้วก็ลบ buff ยังอยู่นะ แล้วก็ปลดผนึกหรืออัปเกรดตอนเลเวลสี่สิบหกเนี่ยจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นั่นเอง ก็คือแปลงร่างแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็มีทะลุ buff เพิ่มขึ้นมาง่ายๆนะ ต่อมา skill สองไอ้ skill ทรายเด้งเข้าหน้าเนี่ยก่อนแปลงร่างจะ cooldown เก้าสิบ วิความสามารถก็คือลด เอช พี ศัตรูทั้งหมดโดยตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตขณะนั้น แล้วก็สุ่มแผนการยืนศัตรู สองอย่างขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ อันแรกลด เอช พี ศัตรูณขณะนั้นนะครับ เอช พี current นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงๆนะ แบบ เม็ด เอช พี นะ ส่วนอันที่สองสุ่มแผนการยืนศัตรู ไม่ใช่สุ่มแบบสลับหน้าสลับหลังเท่านั้นนะ สุ่มแผนการยืนในครั้งนี้คือสุ่มมั่วๆนะครับ ส่วนหลังจากแปลงร่างแล้ว skill ที่สองจะ cooldown แปดสิบ วินาทีความสามารถก็ลด เอช พี ยังคงเดิม สุ่มแผนก็ยังคงเดิม สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีเร่ง turn เพิ่มขึ้น สี่ turn นั่นเอง ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนั่นเองนะ โดยสรุปแล้วเนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยก็ทำให้วาเนซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าออก skill ก็ไม่กำหมัดมากนั่นเอง ส่วน skill Awake ใช้เกจ Awake จำนวน สิบ ช่อง ความสามารถก็คือจะมีแปลงร่าง แล้วก็เธอแปลงร่างเนี่ยก็จะลบ debuff ให้ทีม แล้วก็สร้างเกราะ Void Shield ให้ทีมจำนวนสามครั้ง แปลงร่างก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่า skill หนึ่ง skill สองก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะ ก็โดยรวมแล้วเป็น skill Awake ที่ทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บปวดในการกด skill แปลงร่างของเธอแล้วกันนะ เพราะว่ามันช่วย support ทีมได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นลบ debuff หรือสร้างเกราะ Void Shield ทำให้การแปลงร่างครั้งนี้สามารถคุ้มค่าได้นั่นเอง ส่วนของลัก Option Top เป็นของลัก Option Top ธรรมดาจะทำให้ skill Awake เนี่ยเวลากดใช้จะได้รับ buff เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้ง และเมื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วจะได้รับ buff เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้ง รวมถึงฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเอง แล้วก็ status เมื่อบวกสิบตอน Mid Awake จะเป็นเพิ่มอัตราตอบโต้ ยี่สิบ แล้วก็เพิ่ม Mid Gauge สองช่อง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวท ห้าร้อย เป็นตัวละครที่น่าจะเป็นแกนหลักของทีมเวทได้ไม่ยากนะครับ จาก buff ลดเกราะเนาะ ส่วนแนวทางในการใส่ของก็คงจะเป็นของที่ทำให้เธอยืนนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเป็น standard สุดเนี่ยก็คงจะเป็นชุบกับเหลือเลือดหนึ่งนั่นเองนะ ส่วน skill แอนิเมชันนี่ก็น่าจะไม่ต้องกดเข้าไปดูหรอกมั้ง มันค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปดูก็ช้ำใจเปล่าๆเนาะ ส่วนเรื่องต่อมาก็ขอพูดถึงตัวกิจกรรมนี้นะ มีสามอย่าง สามกิจกรรมที่ทำ อันแรกก็คือให้เราเนี่ย Mix Awake ตัววาเนซ่าแล้วก็บวกสิบเธอก็ได้ของรางวัลสองอย่างนี้ไป แล้วก็มีกิจกรรมที่ทำทุกวันก็คือให้ลง พี วี พี วันละห้าครั้งก็ได้ผงทองสามร้อยไป อันนี้มีทุกวันนะอย่าลืมทำทุกวัน ส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมให้เรา awake อุปกรณ์สูงสุดก็คือสิบครั้งก็ได้ของรางวัลตามนี้ไปเลย ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือให้ลงหมวดบอสนันทจรนั่นเองสูงสุดก็คือเจ็ดครั้ง พวกของรางวัลพวกนี้เนี่ยก็คือตัวอุปกรณ์เลือกได้นั่นแหละ ซึ่งตัวกิจกรรมอันนี้เนี่ยมันมาเพราะว่ามันมาเพิ่ม support เกี่ยวกับเรื่องระบบลงทะเบียนอุปกรณ์ที่มีการปรับเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยสมุดลงทะเบียนอุปกรณ์เนี่ย skill ที่เราได้เนี่ยหรือค่าความสามารถที่เราได้จากตรงนี้เนี่ยมันสามารถอัปเกรดเพิ่มเพดาน limit ขึ้นไปได้แล้ว โดยตัวที่เพิ่มขึ้นก็จะมีพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงห้าสิบเลยนะครับ พลังป้องกันกับเลือดอันนี้เพิ่มขึ้นเป็น max สี่สิบ อีกสองอันที่เพิ่มขึ้นอีกมาก็คือจะเป็น unblock กับเพิ่มต้านสถานะ อันนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเป็นอย่างละยี่สิบนั่นเองนะ โดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นทีมโจมตีนะ แนะนำให้คุณรีค่าต่างๆออกไปก่อนนะครับ แล้วเริ่มลงใหม่ก็คือกดรีตรงนี้นะ แล้วก็เทแต้มเนี่ยลงไปที่พลังโจมตีให้ max ที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้สำคัญมากๆเนาะ ส่วนถ้าเกิดคุณเล่นเป็นทีมถึกหรือทีมป้องกันเนี่ย อันนี้ก็อาจจะต้องเฉลี่ยระหว่างป้องกันกับเลือดอันนี้ไประดับหนึ่งก่อนนะครับ แต่พลังโจมตีก็สำคัญนะ ก็อาจจะต้องลงลงไว้บ้างนิดหน่อยนะครับ ส่วนอันอื่นที่เหลือก็แล้วแต่จะศรัทธาเลยเนาะ โดยรวมก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยการลงทะเบียนอุปกรณ์เนี่ยยิ่งเพิ่มความห่างให้ผู้เล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ปกติไม่ค่อยสนใจเนี่ยก็ควรจะริ่งสนใจได้แล้วนะครับ เพราะอย่างที่เห็นนะว่าพลังโจมตีเลเวลห้าสิบที่เป็น buff เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตี หมื่นห้าพัน เลยนะ ในปัจจุบันนี้น่าจะมีคนเห็นโชว์แล้วนะครับว่า โอ Seven Knights ตัวแม่มังกรมีเลียเนี่ยถ้าโซเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยสามารถ damage ตั้งต้นที่เป็นค่า stat เนี่ยเป็นแสนได้เลยนั่นเองนะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับวาเนซ่าผมลืมพูดไปเนาะวาเนซ่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ได้รับการ Miss Awake ก็เลยส่งผลทำให้เธอเนี่ยมีการ resale ชุด costume นะครับใครถูกอกถูกใจชุดไหนของวาเนซ่าเนี่ยก็มาจัดกันได้นั่นเองนะก็อย่าลืมเข้ามาเช็คแล้วกันนะ แล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถอดของนั่นเองนะตอนนี้เนี่ยการถอดของแต่ว่าเป็นแค่การถอดเครื่องประดับนะมีการลดราคาโทปาสลงอย่างถาวรแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวเครื่องประดับที่เป็นหกดาวเฉยๆเนี่ยเวลาถอดเนี่ยตอนนี้กินแค่สองโทปาสเท่านั้นส่วนถ้าเป็นระดับปลุกพลังหรือ awake ของตัวเครื่องประดับเนี่ยเวลาถอดจะเหลือแค่สิบโทปาสก็คือตอนนี้เนี่ยการถอดเครื่องประดับจะประหยัดโทปาสลงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะส่วนเรื่องต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระดานหมากรุกนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือสัตว์เลี้ยงนะครับทางด้านตัวละครเนี่ยมีการเพิ่มแรนกิและกิจูรัสแอนเต้อูมกเรอานเลกินเลฟเข้ามาในตัวกระดานส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีการเพิ่มเมเพโลบันบอลแล้วก็มิสเตอร์อาร์เมอร์เข้ากระดานหมากรุกแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นหลังจากจบรอบนี้ไปเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวละครหรือสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้นั่นเองส่วนกิวอแบนตอนนี้เขายังแก้ปัญหาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีไปตามเดิมนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดต patch นี้เนาะใครสนใจแค่อัปเดตก็ปิดได้เลยนะครับส่วนหลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกของผมนะครับเกี่ยวกับเกมณตอนนี้เนาะโดยส่วนตัวสำหรับผมเกี่ยวกับเกม Seven Knights ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ว่าผมไม่เสียใจนะครับคือสำหรับผมที่อยู่กับเกมมาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเนี่ยก็เข้าใจดีว่า การ Myth Awake ตัวละครเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไฮขนาดไหนนะ เพราะว่ามันคือการก้าวข้ามตัวละครเก่า ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน skill หรือรูปลักษณ์ก็ตามแต่ แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาตัดสินใจลดตัวนี้ลง ยิ่งใครเป็น main ก็จะยิ่งเสียใจหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใครรู้สึกทำใจไม่ได้จริงๆเนี่ยคุณจะ move on ไปเกมอื่น หรือจะทอดทิ้งเกมนี้พอรู้สึกว่าเกมมันทอดทิ้งเราไปก่อนแล้วก็ได้นะครับ ผมก็ respect นะ ผมรู้สึกว่าอืมก็จริง ถ้ามองในแง่จุดเด่นอย่างหนึ่งของ Seven Knights เนี่ยความอลังการของ skill ก็จัดว่าเป็นจุดขายอย่างหนึ่งเขาตัดสินใจลดจุดขายตรงนี้ออกไปเนี่ยก็น่าจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกแบบหมดใจอะเนาะส่วนถ้าเกิดใครยังรู้สึกว่ายังมีความหวังอยู่แต่ไม่ค่อยอยากมีอารมณ์เล่นแล้ว ก็เข้ามาทำกิจกรรม login อะไรประจำวันรับของไปเรื่อยๆก็พอได้ครับรอจนกว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเกมมันสามารถพลิกตัวได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีก็ยังไม่สายเนาะ เพราะว่าเกมเนี่ยเราก็เล่นตามความพอใจของเราแหละถ้าเกิดคุณเล่นเกมแล้วคุณไม่มีความสุขเนี่ย คุณจะเล่นทำไมอะเนาะแต่ถ้าเกิดใครยังโอเคกับเกมอยู่รู้สึกยังรับได้ยังเล่นเกมไหวก็สู้ๆนะครับผมก็ยังเล่นเกมนี้ต่อไปนะผมก็ยังทำคลิปอัปเดตทุกอาทิตย์รวมถึง live stream Seven Knights เรื่อยๆนั่นแหละครับจนกว่าเกมมันจะจากเราไปจริงๆหรือผมรับกับเกมไม่ได้แล้วจริงๆนะโดยส่วนตัวผมเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ค่อนข้างง่ายครับคือไอ้เรื่องรูปลักษณ์แสงสีเสียงเนี่ยมันยังแก้ง่ายกว่าตัวระบบที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าเกิดวันนึงเกมเขารับคนเพิ่มหรือแก้ปัญหาต่างๆของตัวเกมให้ดีขึ้นได้จริงๆเนี่ยแล้วเขาตัดสินใจจะกลับมาแก้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถแก้ได้ง่ายๆไม่ยากนั่นเองนะผมก็เลยยังพอจะมีความหวังอยู่ว่าเกมจะยังไม่ทอดทิ้งเราไปขนาดนั้นสักวันหนึ่งเขาน่าจะกลับมาใส่ใจเรื่องพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ